พี่มุกกันอีกแล้ว เราก็มาอยู่ในเกม Roblox วันนี้ก็จะมาเล่นเกมวันนี้ก็อยู่ใน map Brookhaven นะ ก็จะเป็นเพื่อนๆของพี่ ก็จะมีหลายๆคนแบบนี้นะ ก็จะพาทัวร์เมืองนะ เดี๋ยวจะขี่สกูตเตอร์พาทัวร์เมือง ขี่ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อืม เป็นอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอ ที่แคมปิ้งอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของทุกอย่างนะ เดี๋ยวก็จะพาทัวร์เมือง โอ้ยใช่ทัวร์เมืองนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ แบบนี้มันมีความลับนะ ก็คือมันมีห้องลับใต้ดิน เดี๋ยวพาไปดูนะ คะ พาไปดูนะคะน้องๆ เข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ มันก็จะเปิดให้เรา อ่ะ เข้ามาตรงนี้เลย ไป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  ก็จะเป็นห้อง ที่ลับนะ เปิดตรงนี้ก็จะเป็นที่ลับเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดทั่วเมือง แล้วมันก็จะ มีอะไรนะ มันก็ จะมี ที่พาเราไปปล้นธนาคาร เดี๋ยวพาไปดูนะ เราต้องมีระเบิดนะคะ ต้องมีระเบิด แต่พี่ไม่อยากปล้นให้ดู เดี๋ยวพวกเราจะวาร์ปกลับนะคะ วาร์ปกลับ เลยเดี๋ยวค่ะ มาแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของพี่นะ นี่ก็จะเป็นน้องหลาม แมวน้อย เพื่อนพี่เหมือนกัน ก็จะเป็นเพื่อนพี่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อกับแม่ของพี่ นะคะ ถ้าใครอยากมาเจอ